ช้าสวรรค์ใหญ่
วันนี้แองจี้มางานกาชาดปากเกร็ดที่จัดที่ Impact เป็นครั้งแรกเลยนะคะ งานเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่แองจี้เดินยังไม่ถึงไหนเนี่ยก็เจอ FC ตัวน้อยมาทักก่อนแล้ว น่ารักไม่ไหว คุยไปคุยมาสักพักเริ่มรู้สึกคอแห้งบังเอิญไปเจอร้านน้ำมะพร้าวเย็นๆ
สดชื่น ไปกันต่อดีกว่า
ในงานเนี่ยมีของกินเพียบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวานของทานเล่นรวมถึงร้านดังในตอตอด้วยนะ แต่จุดมุ่งหมายหลักของแองจี้วันนี้
เดี๋ยวเราจะขึ้นชิงช้าสวรรค์กันนะคะ ทุกคนสูงมาก
มาถึงแล้วก็ไปซื้อตั๋วกันก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวแองจี้ขอแวะทักทายพี่ผู้จัดการเครื่องเล่นนิดนึง ผู้จัดการน่ารักมาก ต่อแถวขึ้นชิงช้าสวรรค์กันเลย ขอสารภาพตรงนี้เลยนะคะ ว่าตอนเดินขึ้นเนี่ยก็มีแอบใจสั่นนิดๆค่ะ เพราะมองจากข้างล่างเนี่ยสูงมาก วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ อาจจะเพราะแองจี้มาดึกแล้ว
พอมาอยู่ข้างบนจริงๆ มันก็ไม่ได้รู้สึกสูงขนาดนั้นนะคะทุกคน
ในงานเนี่ยมีเครื่องเล่นเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะมากับเพื่อนมากับแฟนหรือมากับครอบครัวก็ได้หมดเลยนะคะ
เดินทางสะดวกมากตั้งแต่มีรถไฟฟ้าเข้ามา ตรงนี้ก็คือจัดตรงแบบที่ลงรถไฟฟ้า
จะบอกว่าเจอครูแองจี้ที่ไหนทักได้ตลอดเลยนะคะ แต่วันนี้เนี่ยแองจี้ขอไปตักไข่งานกาชาดต่อก่อนนะ เผื่อจะได้มอไซค์ไปขับที่โรงเรียนค่ะ